ทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะ เอฟ ซี นะ สภาพสวยๆเลยนะครับเหรียญสมปรารถนานะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญสมปรารถนานะครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมเหรียญนะครับ ดูครับด้านหลังก็จะเป็นพญานาคนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาค มีต่อคำว่ารวยนะครับ เลขโค้ดนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดแปดนะครับหนึ่งเจ็ดแปดแปด เลขสวยด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ เลขสวยด้วยนะครับ ดูครับ เป็นรูปของหลวงปู่นั่งพานนะครับหลวงปู่นั่งพาน สมปรารถนานะครับ หน้ากากทองทิพย์นะครับหน้ากากทองทิพย์ เนี่ยครับ หน้ากากทองทิพย์ องค์นี้เอาอยู่ที่นะครับ เอฟ ซี ครับเอาอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ ทองแดงรมดำของหลวงปู่จื่อนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี หน้ากากทองทิพย์ สวยๆเลยนะครับสภาพเดิมๆ เอฟ ซี สนใจทักแชทไลน์ add ไลน์กันเข้ามานะครับ ทักแชท add ไลน์กันเข้ามา